ก็ประมาณ หกสิบกว่าศูนย์นะครับ ที่จะต้องเป็นเป็นศูนย์การเรียนรู้อยู่ทั่วทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็ที่ได้มาวันนี้ก็เนื่องจากได้มีท่านผู้ว่าศักดิ์ชัยเป็นผู้นำต้องขอบคุณท่านมากได้มีโอกาสได้มาที่นี่ให้ได้นะ <laughs> ก็มากันหลายหลายวันนะฮะผมก็ไม่ได้มาคนเดียวฮะผมมีคณะมาด้วยนะฮะขออนุญาตแนะนำคณะนิดหนึ่งนะที่อยากจะเข้ามาได้มาคุยรายละเอียด ก็ท่านแรกขอเชิญท่านท่านสุรพลนะฮะเราลาภเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดต่างประเทศ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญเชิญคุยอะไรนิดหน่อยนะฮะเชิญนะ
พอดีผมก็มาร่วมงานกับทางสถาบัน ผมก็รับผิดชอบทางด้านตลาด ต่างประเทศ
ครับ
ก็คือผมผมมีอะไรนะออฟฟิศผมอยู่ทั่วโลกนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะก็คือได้มีโอกาสอะไรนะรับใช้
อ๋อครับ
คนไทยบ้าง
โอ้
ถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างน้อยๆพืชที่ทางท่านอาจารย์ส่งสมบูรณ์ส่งเสริมอยู่ใช่ไหมเป็นดาวอินคาเป็นอะไรนะวันนี้ถูกไหมครับอย่างที่ท่านรู้อะฮะ
เยี่ยมเยี่ยม ครับ อืม
ที่อื่นทำไม่ได้ปลูกได้เฉพาะแถวเราคือความได้เปรียบ
อืม
ถูกไหมจีนปลูกไม่ได้ที่ไหนก็ปลูกไม่ได้ถูกไหมฮะณวันนี้มันเป็นพืชทางเลือกที่น่าจะดีที่สุดนี่เราว่ากันด้วยเหตุและผลนะครับท่าน
อืมอืม เป็น niche เป็น niche market นะ
หนึ่งใช่ไหมครับเหมือนกับกรณีข้าว ลำไยมันสำปะหลังถูกไหมครับ
อืมอืม
คำนวณต้นทุนต่อไร่ต่อต่อเดือนเนี่ย
อืม
มันได้เท่าไหร่
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แม้กระทั่งอะไรนะตัวอย่างว่าถ้าดาวอินคาเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมฮะ ถ้ามันออกแบบสมบูรณ์แบบแล้วถูกไหมฮะดูแลรักษาตาม สมเหตุสมผล มันน่าจะ แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อเดือน
อืม
แล้วมันก็ปลูก
ต่อเท่าไหร่ต่อ
ต่อเดือนครับ
ต่อเดือนนะฮะ
ครับ
โอ้
แล้วข้อที่สองนะฮะแล้วมันก็ปลูกแค่ครั้งเดียว
สุดยอดเลย
อยู่ไปได้อ่ะสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
อืม
ข้อที่สามอ่าเวลาปลูกปุ๊บเป็น contract farming เลย เซ็นสัญญารับซื้อรับขายกัน อย่างเงี้ยอย่างพืชอย่างอื่นไม่มีใช่ไหมใช่ไหมครับท่าน
อืม
ถ้าเป็นลำไยเป็นมันนี่กว่าจะต้องอะไรนะไปปิดถนนบ้างไปอะไรบ้างยังไม่รู้ว่าจะขายกับใครและอันนี้นะฮะ
ตลาด
ตลาดอันนี้คือไม่ได้ไปสมมติว่าเราปลูกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ
คอนเสิร์ตอืม อืม
เราไม่ได้หมายความเอาไปขายให้กับบริษัท A B C ได้ อันนี้เราแต่งงานกันแล้วเราต้องอยู่ด้วยกันไปจน ช่วยชีวิตครับคือความ ได้เปรียบมันมีอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทีนี้อ่า บางครั้งมันก็มีอ่าบางคนว่ามันจะซื้อจริงไหมอะไรไหมถูกไหมครับแต่ณวันนี้นะครับ
ไม่ต้อง
เป็นที่เป็นสิ่งที่ต้องการของตลาดโลกมากข้อที่หนึ่งไอ้ตัวดาวอินคามีน้ำมันเป็นน้ำมันมีอ่าเป็นน้ำมันนะครับมีวิตามิน
อืม
A นะฮะแล้วก็ E ถูกไหมฮะแล้วก็โอเมก้าสามหกเก้า ที่ที่มันมีมากกว่าน้ำมันตับปลา
เหมือนกับ น้ำมัน จาก
อันนี้จากพืชนะ
พืช
ใช่ครับแล้วข้อที่สองนะฮะอ่า
ดีกว่า olive oil
โอ้มันมันคนละนั่นกันเลยฮะอ่าอันนี้มันโอเมก้าครับ
นะ อืมตลาดก็เจ๋งนะถ้าดีกว่า
อ่าตลาดครับ
ดีกว่าดีกว่าเยอะเลย
อ่าบริษัทยาในต่างประเทศเครื่องสำอางทุกวันนี้เพื่อนผมที่เกาหลีเขารออยู่
ต้องการต้องการ อืมครับ อ๋อดีเลยดี
ได้ข่าววันนี้จะบินมาพบเราที่นี่เลย
นะฮะบินไปพบที่นี่แต่ตอนนี้ไปเชียงรายเดี๋ยวเจอกันที่เชียงรายเลย อ่าเป็น
โอ้เชียงรายเมืองเกาหลีนะ
อ่าฮะ
เกาหลีเยอะมากนะ
ขอบคุณคุณสุรภาพนะ
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ในรายละเอียด
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ผมจะชี้แจงตรงนี้
น้องชื่ออะไรนะเธอ
ท่านที่สองก็
อ่าสุรพลครับ
สุรพลนะ
สุรพลหนอล่านะครับนะอยู่ทางด้าน
สุรพลเนาะ
ฝ่ายต่างประเทศนะครับเรื่องที่สอง
แล้วก็ยัง